คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามกันต่อรายการพิเศษทางออกประเทศไทยสถานการณ์การชุมนุมล่าสุดอย่างน้อยๆมีตึงเครียดอยู่สองจุดนะครับแยกหนึ่งมุ่งหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลและที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ที่ทำเนียบรัฐบาลมีความคืบหน้าเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากคุณ Phattraporn Tanngam นะคะอยู่ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ในขณะนี้นะคะคุณภัทราพรเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะคะขณะนี้นะคะดิฉันเห็นนะคะว่า เรื่องของการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยออกมาต่อเนื่องนะคะในรอบประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะสถานการณ์ณขณะนี้ค่อนข้างที่จะชุลมุนพอสมควรเพราะว่าทางมีการใช้นอกจากแก๊สน้ำตาแล้วนะคะยังมีการใช้รถเพื่อฉีดน้ำค่ะรถ
ครับ
ค่ะ
คันใหญ่เพื่อฉีดน้ำออกมาทางใส่ทางฝั่งของผู้ชุมนุมด้วยนะคะโดยตอนนี้ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งที่อยู่บริเวณแถวแถว barrier เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอาการแสบตานะคะแล้วก็เอ่อมีอาการที่ที่ได้รับควันจากแก๊สน้ำตาเข้าไปนะคะขณะเดียวกันนะคะในท่ามกลางเสียงของแก๊สน้ำตาเนี่ยเอ่อมีเสียงดังนะคะคล้ายกับประทัดยักษ์นะคะแต่ว่ามันดังกว่าประทัดยักษ์เนี่ยเท่าที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ประมาณสามครั้งแล้วนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็หลังจากได้ยินเสียงเนี่ยมันก็มีควันท่วมฟุ้งไปเลยนะคะค่ะแล้วก็สำหรับสถานการณ์ตอนนี้เท่าที่คุยกับทางแกนนำนะคะอาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอาจจะถอยกลับไปที่สนามม้านางเลิงชั่วคราวก่อนนะคะเพื่อที่ว่า พักก่อนแล้วก็อาจจะมีการหาวิธีที่จะเข้าทำเนียบรัฐบาลใหม่นะคะเพราะว่าณสถานการณ์ตอนนี้เท่ากับว่าคือฝั่งของผู้ชุมนุมเนี่ยมี เรียกได้ว่ามีมีมีแค่มือตบนะคะแล้วก็นกหวีดนะคะแต่ว่าทางฝั่งของที่ออกมาจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่มีแก๊สน้ำตาด้วยนะคะซึ่งณณขณะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนเข้ามาเนี่ยค่ะจะมีการเสี่ยงแก๊สน้ำตาชุดใหญ่อะค่ะประมาณสักสามรอบด้วยกันนะคะก็จะเป็นระยะระยะไปค่ะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ดิฉันไม่เห็นนะคะว่าอาจจะมีผู้บาดเจ็บหรือไม่ค่ะแต่ว่าโดยอาการส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นเรื่องของการโดนแก๊สน้ำตาไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตั้งรับอยู่ในจุดไหนบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีตรงบริเวณเฉพาะทำเนียบรัฐบาลตรงจุดที่ผู้ชุมนุมคอปทอยู่เนี่ยนะคะมีทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะคะก็คือตำรวจเนี่ยจะอยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลสองฝั่งก็คือด้านของสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะอีกด้านหนึ่งก็คือติดกับดุสิตพาณิชยการซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยด้านด้านหน้าก็คือด้านของชมัยเนี่ยทางตำรวจทางฝั่งของตำรวจนะคะได้มีการเสี่ยงแก๊สน้ำตาออกมาก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะทางฝั่งของดุสิตพาณิชยการที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันเนี่ยก็เริ่มมีการแจ้งเตือนนะคะว่าจะมีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่ไม่กี่นาทีนะคะก็ได้มีการปล่อยแก๊สน้ำตาออกมาชุดแรกก่อนประมาณสักสองชุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีความถี่รัวมากขึ้นมากกว่าสิบลูกนะคะที่ดิฉัน
ค่ะ
ครับ
ได้เห็นนะคะแต่ว่าเป็นแก๊สน้ำตาในลักษณะของกระป๋องนะคะแต่ว่าล่าสุดณสถานการณ์ตอนนี้ที่ฉันมองอยู่ประมาณสัก สักประมาณร้อยเมตรเนี่ยนะคะก็จะเห็นนะคะว่ายังคงมีควันท่วมฟุ้งอยู่นะคะบริเวณพื้นที่ที่เป็นติดกับ barrier แล้วก็เป็นจุดที่มีการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่างทางกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณมัทราพรครับจุดนั้นมีแพทย์หรือว่าพยาบาลสามารถเคลื่อนที่เร็วเข้าไปช่วยเหลือผู้ชุมนุมได้ไหมครับ
มีค่ะมีเห็นแพทย์นะคะติดสัญลักษณ์กาชาดอยู่นะคะแต่ว่าจำนวนของแพทย์เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอกับเท่าจำนวนของผู้ที่โดนแก๊สน้ำตาเข้าไปนะคะตอนนี้การบรรเทาอาการเบื้องต้นก็คือว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าคนที่โดนแก๊สเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำนะคะแล้วก็ใช้น้ำค่ะสะอาดน้ำเปล่าเนี่ยก็คือล้างน้ำออกจากตานะคะก็ตอนนี้ก็มีการแบบว่าส่งมอบน้ำเป็นอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าน้ำเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่าค่ะแล้วก็เท่าที่สอบถามกับสื่อมวลชนบางคนนะคะที่โดนแล้วก็ผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่โดน
ค่ะ
เอ่อรถนะคะรถที่ฉีดน้ำออกมาเนี่ยรอบแรกอะค่ะที่ใส่ผู้ชุมนุมเนี่ยอันนี้ทางทางผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่ามันมีอาการแสบตามมาด้วยนะคะซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นแค่การสันนิษฐานก่อนนะคะว่าจะมีการผสมแก๊สน้ำตาลงไปด้วยหรือไม่หรือว่าการฉีดณขณะนั้นน่ะมันอยู่ในช่วงที่มีการใช้แก๊สน้ำตาพอดีค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีอาการแสบคันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถที่จะช่วยเหลือหรือว่าบรรเทาผลกระทบจากการป้องกันของเจ้าหน้าที่ได้สะดวกไหมคะ
ตอนแรกนะคะของผู้ชุมนุมเนี่ยวางแผนมาเหมือนกับว่าถ้ามีการใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยก็จะจับแก๊สน้ำตาตัวนั้นใส่ไปในกระป๋องที่เตรียมมาไว้ประมาณสิบกว่าใบนะคะซึ่งมีน้ำด้วยซึ่งแก๊สน้ำตาที่ออกมาชุดแรกเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เอ่อไม่เกิดปัญหานะคะเพราะว่าสามารถจับใส่ไปในถังได้ทันนะคะแต่ว่าพอจุดเกิดเหตุแก๊สน้ำตาระลอกสองนะคะที่เกิดตรงบริเวณของดุสิตพานิชการเนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะชุลมุนกันเพราะว่ามีการปล่อยยิงแก๊สน้ำตาออกมาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ยิงแก๊สน้ำตาออกมาต่อเนื่องประมาณสิบกว่าลูกเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือแบบไม่ไม่สามารถที่จะจับใส่ถังได้ทันแล้วอะค่ะ
ค่ะตอนนี้อารมณ์ของผู้ชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะมีแนวโน้มว่าจะเกิดการผลักดันกันอีกรอบไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ดูยังคงอยู่ระหว่างการประเมินกำลังกันทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ต่างคนก็ต่างหลบแก๊สน้ำตากันนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ฉันได้คุยกับทางหัวหน้ากาดของกลุ่มคอบกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับคำยืนยันนะคะว่าตอนนี้จะสั่งให้ทางผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะค่อยๆถอยร่นกลับไปอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งซึ่งเป็น
ค่ะ
เวทีหลักของกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เท่าที่ดูแล้วก็ เห็นได้ชัดนะคะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะฝ่าเข้าไปทำเนียบรัฐบาลได้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะสอบถามคุณภัทราพรเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะคุณ
เอาละครับ
Phattraporn Tanngam